เรื่องของลอตเตอรี่นะครับเมื่อวานนี้นะครับ
สลากครับสลาก
ครับผมที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับมีนายพีรศักดิ์พรจิตนะครับรองประธานสนชคนที่2นะครับทำหน้าที่ประธานการประชุมนะฮะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพศนะครับก็ มีสมาชิกอภิปรายกันเรื่องข้อดีข้อเสียของกฎหมายฉบับนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ประเด็นสำคัญนะฮะหลายเรื่องนะหัวหน้าหมู
ครับก็ทางสมาชิกสนชเองก็มีการสงสัยในเรื่องการเพิ่มอำนาจให้กับคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือบอร์ดหวยเนี่ย ว่าสามารถคือประเด็นคือสามารถพิจารณาออกสลากรูปแบบใหม่ๆเพิ่มเติมได้เลย
ครับ
แล้วก็รวมถึงการลดเงินการจำหน่ายสลากกินแบ่งเนี่ยที่ส่งให้รัฐบาลนะปกติต้องส่ง 23% นะครับ ลดลงส่งเพียง 18% นะครับแล้วก็กำหนดบทกำหนดลงโทษผู้ขายสลากเกินราคาเนี่ยก็มีการปรับเพิ่มให้รับโทษหนักขึ้น
คือจากแค่ปรับ
ใช่
2,000 มีติดคุกนี่เขาบอกว่า
ติดคุกเลย
2,000 เนี่ย
ใช่
โคตรปรับอะแก้ไม่ได้คนไม่กลัว
คนไม่กลัวหรอก
เนี่ย
2,000 จิ๊บจิ๊บ
นี่คุณวิสุทธิ์ศรีสุพรรณนะฮะรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีช่วยคลังก็ขึ้นลุกขึ้นมาชี้แจงนะกรณีที่มีการอภิปรายว่า
ครับ อืม ใช่
เขาสงสัยว่าเอ๊ะ การเพิ่ม
เพิ่มอำนาจ
อำนาจให้บอร์
ครับ
ดหวยเนี่ย
ครับ
กำหนดรูปแบบการละเล่นต่างๆเพิ่มขึ้นเองเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเขียนเช็คเปล่าให้กับบอร์ดหวยหรือเปล่าเขียนมาแล้วก็ไปลงตัวเลขเองเนี่ย
อ่า อ่าคราวนี้ อ่าอ่า
แทนที่จะระบุไปเลยกำหนดไปเลยว่าการละเล่นเนี่ย
ครับ ครับ
มันเป็นอะไร
คราวนี้ท่านรัฐมนตรีคลังเนี่ยท่านก็บอกว่า มันเป็นการเพิ่มทางเลือกนะครับไม่ได้ยกเลิกการขายสลากรูปแบบเดิมแต่สามารถออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆได้ควบคู่กันไปด้วย
อ๋อ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็การออกสลากรูปแบบใหม่เนี่ยรัฐบาลทำเองไม่ได้
ครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งทำเองไม่ได้โดยลำพังต้องมีการเห็นชอบผ่านครม.ในอนาคตด้วย
อ๋อนะฮะ
นะครับซึ่งมีการขายสลากผ่านเครื่องอัตโนมัติเนี่ยทำให้สามารถคุมได้ไม่ให้ขายเกินราคา
คืออาจจะมีการติดตั้งเครื่อง
ใช่
จำหน่าย
ใช่
ลอตเตอรี่
ครับ
ใช่ครับ
อัตโนมัติอย่างที่เราเคยเสนอข่าวกันมาหลายสิบปีเป็นปีหลายปีแล้ว
ก็ติดขัดมานานนะ
เรื่องหวยออนไลน์ใช่ไหม
ใช่
อืม
ก็คือมีตู้
มีตู้หยอดตังค์
นะ แล้วก็หยอดตังค์เลือกเลขอะไรก็เลือกเลยเสร็จแล้วก็ปริ้นใบออกมา
กดเลือกเบอร์ใช่ ใช่
ทีนี้ ราคามันก็จะไม่เกินไง
ใช่ไม่เกิน
ถูกไหม 80 บาทก็ตามนั้น
ครับ ใช่ถูก
แต่เขาบอกว่าประเด็นนี้ก็ต้องดูให้ดีนะเพราะว่ามันอาจจะไปกระทบผู้ขายรายย่อยต่าง
อืม ใช่พวกองค์กรมูลนิธิองค์กรการกุศลต่างๆเนี่ยก็อาจ
ๆผู้พิการอย่างเงี้ยที่เขามีรายได้จากการขายลอตเตอรี่เนี่ยนะ
ผู้พิการจะทำยังไง ใช่ ใช่
เนี่ยมันก็อาจจะกระทบรายได้เขาก
ครับ
็ต้องดูให้ดีชั่งน้ำหนักให้ดี
ครับ ครับ ใช่ถูก
นะแต่
ก็สรุปแล้วหลังการประชุมนะครับก็สมาชิกสนชก็มี ลงมติ
ครับ
รับหลักการร่างพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ครับ
นะครับฉบับนี้ด้วยคะแนน140เสียงไม่เห็นด้วย1เสียงงดออกเสียง4 เสียงแล้วก็ไม่ลงคะแนน1เสียง
โอ้โห ท่วมท้น ท่วมท้นท่วมท้น
ท่วมท้น ก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาในวาระ2และ3ต่อไปนั่นเองนะครับ
นะก็ถือว่า ผ่านวาระแรกแล้วล่ะนะครับกฎหมายหวยเนี่ยนะ
ผ่านด่านที่ 1ครับ
ก็น่าสนใจนะครับตามต่อกันแล้วกัน
ก็เหลือด่านที่ 2 ด่านที่ใช่
ครับผม